มาดูวิธีแจกปกติสังขยา นั้นหนึ่งถึงห้าก็จะมีวิธีแจกเฉพาะ ของมันเอง วันนี้เราก็มาเรียนตัวแรกก่อนตัวแรกคืออะไร
เอกะ
เอกะ เอกะ ก็ เป็นได้สามลิง
อะไรอะไร
ก็ มันขยายนามนาม ตัวใดหรือนามนามตัวนั้นเป็นลิงอะไรเอกศัพท์ก็เป็นลิงนั้นด้วยฉะนั้นเป็นได้สามลิง และเอกศัพท์เป็นได้กี่วจนะ
สามตัวนี้เพราะฉะนั้นเดียว
อาจารย์เดียว
วจนะเดียวฉะนั้นวิธีแจกก็มีแค่เอกะเท่านั้นมโนปุงลิงก็มีอะไร เอโก
เอ
เอกังเอเกนะเอกสะเอกสมาเอกัมหาเอกสะเอกสมิงเอกัมหิฉะนั้นถ้าเรานึกถึงปุงลิงได้ เราก็แจกอย่าง ปุงลิงอาการในปุงลิงแต่ว่ามันอาจจะไม่มีทุกตัว ไม่มีเอ
เอ้าอาจารย์ก็ท่องงั้นเหรอ
กัตถังฮะ
ก็ท่องงั้นเหรอ
อันนี้ต้องท่องไปทีละอันเพราะว่ามันมีฝ่ายเอกะเท่านั้น
เออ
เอโกเอกังเอเกนะเอกสะเอกสมาเอกัมหาเอกสะเอกสมิงเอกัมหิ
แล้วไม่ท่องงี้เลยอ่ะ
นี่คือเอกวจนะเท่านั้นไม่มีพหุ
ท่องยาวดิ
ท่องยาวไม่ได้เอโกเอกาเอกังเวลาใช้งานมันจะรู้ได้ไงว่าจะเป็นลิงจะเป็นลิงไหน
เอโกเอกาเอกัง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 เอเก
ไม่ได้ห้ามท่องขอย้ำห้ามท่องวิธีนี้
รัว รัว
พอไปถึงเวลาใช้งานมันจะต้องนึกถึงสามลิงเลยนึกไม่ได้ ส่วนที่มีถีลิงมีอะไรบ้าง เอกาเอกังแล้วก็เอกายะเอกายะเอกยะเอกายะเอกายะจนถึงสัตตมีภัตฉะนั้นสัตยาจนถึงสัตตมีภัต ก็เป็นเอกายะทั้งหมดอันนี้ก็แจกก็นึกถึงกัญญาได้เลยวิธีแจก
อาจารย์ จะไม่มีอะไรปะนะ
ไม่มีอารัปณะ อารัปณะไม่มีเด็ดขาด
อ้าว
คือถ้าเราจะเอาสังขยา ไปนับนามนามตัวนั้น ต้องเข้าสมาธิแล้ว ถึงถึงจะทำไปเป็นอารัปณะได้ เราจะไม่มีคำว่าเอกะปุริสะดูก่อนบุรุษคนเดียวคือแยกศัพท์ไม่ได้นอกจากเข้าสมาธิแล้ว ได้แล้วก็เอา
ข้อสอบยังเป็นยังไงอาจารย์
ศัพท์ศัพท์ที่เข้าสมาธิแล้วไปทำเป็นอารัปณะได้
เป็นยังไงครับ
ก็เอาคำสองคำมารวมกันโดยลบวิภัตของคำหน้าทิ้งไป เอกะปุริสะเนี่ยเอาเอกะไปบวกกับปุริสะเขียนชิดกันเลยนั่นคือเข้าสมาธิ
อ๋อคือบวกก็เป็นอรัปนะเลย
ใช่บวกเข้าไปเลยแต่ถ้าแยกเป็นสองคำเอกะแล้วก็เคาะสองเคาะแล้วก็ปุริสะอย่างนั้นไม่ได้เพราะเราบอกว่าสังขยาไม่มีอารัปณะ
ไม่แยก
นอกจากเข้าสมาธิไปแล้วจึงมาทำเป็นอารัปณะได้ อันนี้เป็นอิทธิลิงจำดีๆเดี๋ยวมี
เอโกเอกังเอเกนะเอกัสสะเอกมาเอก
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีรางวัลต่อมานะบุงสตลิงก็นึกถึงกุละ
เอกา
ก็คือเอกังเอกังเอเกนะเอกสะเอกสมาเอกัมหาเอกสะเอกสมิงเอกัมหิ
เอกัสสะ เอกัมหิเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
เอ
มีใครท่องยังไม่ได้บ้าง
ไปเลย
โอเคงั้นลองทดสอบดูกันนะ
ได้แล้ว
เอ
เอกศัพท์ที่เป็นปุงลิงอย่างอย่างนี้
เอโก อย่างนี้
เอ
เอโกเอกังเอเกนะเอกสะเอกสมาเอกมหาเอกสะเอกสมิเอกมิ
เอกศัพท์ที่เป็นอิทธิลิงเอกวจนะอย่างอย่างนี้
เอกาเอกังเอกายะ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 
ครบหรือยังเนี่ยเอกยะมีคำ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นะ
เยอะเกิน
อืมต่อมาเอกศัพท์ที่เป็นนปุงสกลิงอย่างอย่างนี้
เอกังเอกัง
เอกังเอกังเอเกนะเอกสะเอกสมาเอกมหาเอกสะเอกสมิเอกมิ
เอนะเอกสะเอกสมาเอกมหาเอกสะเอก
อืมฉะนั้นเอกศัพท์เป็นได้กี่วจนะ
เป็นได้วจนะเดียว
เวจนะเดียว
ถามว่าเป็นวจนะอะไร
เอกวจนะ
เอกวจนะเป็นลิงอะไรได้บ้าง
ไม่ได้สาม
ได้สามลิง
เป็นได้สามลิงปุงลิงอิทธิลิงและนปุงสกลิง
องค์ลิงและ
วิธีการเอาไปใช้เนี่ยฉะนั้นเอกศัพท์ถ้ามันไปนับนามนาม ลิงไหน แล้วก็ประกอบเอกศัพท์ให้เป็นลิงนั้นตามไปด้วยเช่นเอโกปุริโส อันว่าบุรุษ คนหนึ่ง เอกังปุริสังซึ่งบุรุษคนหนึ่งเอเกนะปุริเสนะด้วยบุรุษคนหนึ่งเอกสัพปุริสสะ
เอก เอก สะ
แก่บุรุษคนหนึ่งเอกสมาเอกมหาตัวใดตัวหนึ่งปุริสสมา ก็จากบุรุษคนหนึ่ง เอกสะปุริสสะ แห่งหรือของบุรุษคนหนึ่งเอกสมิงหรือเอกหิก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งปุริสสมิงหรือปุริสัมหิปุริเสก็ได้ ก็ในบุรุษคนหนึ่ง
อาจารย์แค่นั้นนะ บอกไปแล้ว
เมื่อกี้ท่านหายไปไหนมา
ผม
ก็บอกว่าไม่มีอารัปนะ
ไปดื่มน้ำ ผมไปดื่มน้ำ
ไปไปไปดึงไปดึงน้ำ
ไปดื่มดื่มน้ำ
อ๋อดื่มน้ำแล้วก็ไปดึงน้ำ อ่ะมาดู เอาท่านสุราษฎร์ ในมันยืนขึ้นสักพักหนึ่งดิ
ไว้อะไรให้เก
อืม อืม ไหนลองเอาเอกศัพท์เนี่ย ไปประกอบกับมุนิ แล้วแปลให้ผมฟังดูสิเนี่ยทั้ง ถึงสุตมีพันธ์เลย
นี่
ใช่ อืม เช่นประกอบเช่นเอโกมุนิ อันว่าผู้รู้คนหนึ่ง
เอโกมุนี
อืมเอาถึงถึงสัตมีเลย
เอโกมุนีอันว่าผู้รู้ เอกังมุนี ซึ่งผู้รู้
ต้องแจกวิภัตเป็นทุกยายด้วย
อ๋อ เอกังมุนี ซึ่งผู้รู้คน เอเกนะ ซึ่งรับมุนินา
อืม
ด้วยผู้รู้คนหนึ่ง
อืม
เอกัสมิง
เอกสาร
เอเอกัสสะเอกัสสะ
แจกมุนิให้ได้
มุนินา
นี่เป็นจตุถี แจกมุนิได้หรือไม่มุนิสะมุนิโนมุนีนัง
มุนิส มุนิสมา
นี่ นี่คือจตุถี
บริษัท
มุนิสาครับ
เออเอกสะมุนิสะ นะ
เอกสะมุนิสะ แก่ ผู้รู้คนหนึ่ง
แก่แก่ผู้รู้คนหนึ่ง
เอกสมา มุนิสมา
อืม
มุนิมหา
เอาตัวเดียวก็ได้อ่ะ
แต่ผู้รู้คนหนึ่ง
อืม
เอกัสสะ มุนิสะ แก่ไม่ใช่
ฉัตรถีพัฒน์
เมื่อผู้รู้คนหนึ่ง
ได้สัตมี
เอกสมิง มุ นิสมิง
อ่า
ในผู้รู้คนหนึ่ง
โอเคนั่งลงก็คือปุงลิงอ่ะนำมานาเป็นปุงลิงอ่ะ มันจะเป็นกาลอะไรแล้วแต่เอกศัพท์ก็ขอให้เป็นเป็นปุงลิงเท่านั้น
มันติ๊กต่อใช่ไหม
เอาท่านนนทวัฒน์ มายืนตรงนี้ มาเอาเศรษฐี
เอา
อยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ไม่ได้แล้วกลัวยืนหลับ
อะไรไม่
งั้นยืนขึ้นยืนยืน
ไม่หลับเลย
อย่ามีข้อโต้แย้ง
อื ม
อ่ะ
เอาเศรษฐีมา
เป็นผีไหน
นี่ เอาประกอบกับหนึ่งให้ได้จะถึงสมีพัฒน์ เอโก
เอโกเศรษฐี
แปลด้วย
อ๋อเศรษฐีคนหนึ่ง
อืม
อ่า เอกังเศรษฐิง ซึ่งเศรษฐีคนหนึ่ง อ่า
เอเกนะ
เอเกนะ เศรษฐินา
อืม
ด้วยเศรษฐีคนหนึ่ง
อืม
อ่าเอกัสสะ เศรษฐี เศรษฐี
เอกสะเศรษฐีมันตรงกันไหม
ใช่ใช่ใช่เศรษฐีตาเศรษฐีตาเออเมื่อกี้เมื่อกี้
เออ อืมอืม
เออ
เออเออเอาเอกสะสติสะแปลว่าอะไร
แก่เศรษฐีคนหนึ่ง
อืม
เอเอกัสมา เศรษฐีหา อ่า อ่า จากเศรษฐีคนหนึ่ง
อืม เอกสะ
เอกสารเศรษฐีตา ของเศรษฐีคนหนึ่ง
อ่าสุตมี
เอกสมิงเศรษฐีสมิง ในเศรษฐีคนหนึ่ง
โอเคได้ท่านอดิศร ขอคะรุ ใส่ข้อแทงเรียนมายัง
มันใส่มันใช้เวลานานจัง
เออไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่ไม่นาน
ไม่ผมมาใส่นานผมผมไม่เคยใส่ไง
ใส่ไม่เป็นอ่ะ
ต้องมาต้องมาเรียนเรื่องการใส่ไหม
อะไรนะแจกเลยนะ
เอาคารุ
เขาเรียกว่า อ่า
คือ มันเป็นการันอะไรแล้วแต่ที่อยู่ในปุงลิงนึกถึงวิธีแจกของการันมันให้ได้แล้วมาบวกกับเอกศัพท์ที่เป็นปุงลิงเท่านั้น
เอโก
เอกูคารุ
เออะไร
เอเอกูคารุ
เอโก โอ้ยอย่าพึ่ง
อ่า
เอโกคารุ
อ่า
อ่าเพราะว่าครูคนหนึ่ง
เอโกอะไรมันก็มีโยโกยอ่ะ
อ่า
อ่าอะไรนะ ขอดูอย่างนี้เอกาเออเอกัง
เอกุง เอกุคารุ
คารุง เอกังคารุงซึ่งครูคนหนึ่ง
เอกุคารุ
อืม
อ่าเอเกนะ
เอ
อย่าอย่าทำลายสมาธิเพื่อน
อ่า เอเกนะครุณา
อืม
อะไรวะ ด้วยครูคนหนึ่ง
อืม
เอกุสะ
อ่า อะไรวะต่อไปอะไรเอกสะ อ่า ครุสะ ใช่ไหมเอกสะครุสะอ่าแก่ครูคนหนึ่ง
ใช่
เอกุสมา
อ่าอะไรนะ
เอกุสเอกุสมา
เอก
ครุสมา
อย่าไปทำลายสมาธิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแน่
อ่าเดี๋ยว
โดนแน่อาจารย์
อืมเดี๋ยวแน่
ครุสมา อ่า
คารุสมา
อ่า อ่า แต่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 
จาก
แต่หรือจากก็ได้เดี๋ยวเตรียมตัวไว้
เออ เออ เออแต่ครูคนหนึ่ง
อืม อืมทันที
แล้วก็จะเสียนะ เอกสารนะ
อืม
อ่า
เไม่ใช่เอเอกู
อ่า
เอกสาร
อาคาคารุสมิง ใช่ไหม
ฉัตถีฉัตถี
อ่าชาติอ่ะเพราะเอกสารคารุสะ อ่าแห่ง แห่งแห่งครู คนหนึ่ง
อืมสัตมี
มันมีอะไรวะเอกสมิงคารุสมิง คารุสมิงเอกสมิงคารุสมิงอ่าในครูคนหนึ่ง
โอเคนั่งลงเอาท่านธุรกิจ เอาวินยู เอกูวินยูอย่างนี้เปล่านะ
อ่า ไม่รู้อ่ะ
มาเลยมาเร็วนิมนต์ยืนด้วย
อย่าอย่า อย่าพี่อย่าแกล้งผมเพื่อมัน
เออะไรเออะไร
โอ้มันต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะมัน
มันต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะ
เอเออะไรนะเออะไรนะ
ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เอกู
เอกูยู
ดูดูทำเป็นดูทำเป็นดูทำเป็นดู
ยูซี
เร็วเร็ว
ทำเป็น
เอโกวินยู
ฮะเอกูวินยูด้วยเหรอเอโก
เอโกวินยูไงจ้ะ
อืม
ไม่ได้เอกูแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้พูดเอกูอยู่
เอโกวินยู
เออ
ฮะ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 พี่ไออาจารย์อาจารย์มันมียูหรือยุ
อันว่าผู้รู้ วิเศษ
วินยู
ฮะ
วินยูไม่ใช่เหรอ
มันเป็นโอโอกาลัน
วินยู
อ้าวเร็วๆสิ
เอโกวินยู วินยูผู้รู้อันว่าผู้รู้พิเศษคนหนึ่ง
อืมเร็ว
เอกังวินย
เอกมินยังู เอกมินยัง
วินยู วินยุง อันว่าไอ้ไม่ใช่ดิซึ่ง
เร็วเร็ว
ซึ่งผู้รู้พิเศษคนหนึ่ง
อืม
อ่าเอเกนะ วิน
วินเยนะ
วินยุนา
วินยุนา
อ่าอันไอโดยผู้รู้พิเศษคนหนึ่ง เอกสะวินยุสะ แก่ผู้รู้พิเศษคนหนึ่ง
ช้าแท้
เอกสมาวินยูมหา จากผู้รู้พิเศษคนหนึ่ง เอกสะ วินยุสะ
อืมวินยุสสะ
แห่งผู้รู้พิเศษคนหนึ่ง เอกสมิงวินยุสมิง ในผู้รู้พิเศษคนหนึ่ง
โอเค เก่งมาก
นี่
ต่อมามาดูตัวที่เป็นอิทธิลิง บ้างเห็นไหม อันนี้ใช้กัญญามาใช่ไหม
พระแบงค์ มันจะเป็นพระแบงค์แล้ว
ฉะนั้น เราก็นึกถึงเอกาที่เป็นอิทธิลิงเท่านั้นถึงแม้ว่าอิทธิลิงมันจะเป็นการันอะไรก็แล้วแต่เป็นอาการันอีการันอีการันอุการันหรืออูการันแต่ว่ามันอยู่ในอิทธิลิง วิธีแจกของเอกศัพท์ก็เอาเฉพาะที่เป็นอิทธิลิงมาเท่านั้นก็คือเอกากัญญาเอานางสาวน้อยคนหนึ่งเอกากัญญังซึ่งนางสาวน้อยคนหนึ่ง และเอกายะกัญญายะด้วยนางสาวน้อยคนหนึ่ง
เอกายะ
แก่นางสาวน้อยคนหนึ่ง
กัญญายะ
อันนี้ก็อะไรจากนางสาวน้อยคนหนึ่งอันนี้ก็
เอกายะกัญญายะ เอกายะกัญญายะ
แห่งนางสาวน้อยคนหนึ่งเอกยะกัญญายะใน
เอกายะ เอกายะกัญญายะเอก สะ
นางสาวน้อยคนหนึ่งฉะนั้นอิทธิลิงนี่มันน่าจะง่ายนะ
ง่ายอยู่อาจารย์ เดี๋ยวพอไปถึงรัตติไม่ง่ายแล้ว
เอา เอาท่านพานุพงศ์ดู รติขอบวกรติบวกกับเอกะ
ไม่ง่ายบอกให้เลยไม่ง่าย
นิมนต์เร็ว
เอกา
ๆม้วนเดียวจบเลย
รติ เอการติอันว่า
อาจารย์ต้องปิดอ่ะ
อันว่าราตรี
ว่าราตรี
ไป
ว่าราตรีหนึ่ง
หนึ่ง
เอาว่าราตรีหนึ่ง เอกังรติง ซึ่งราตรีหนึ่ง เอ่อ เอกยะ
จะสับสนตัวหลัง
เอกยะรติรติยา
อืมไปเลยไม่ต้องรอ
ด้วยราตรีหนึ่ง เอกายะ
ไปเลย ไปเลย
รัตรัตยา รัตยา
ก็คือ
แก่ แก่ แก่ราตรีคือหนึ่งแก่ราตรีหนึ่ง
อ๋อตติยา
เอกายะ รัตยา
อืมอึดอัดมากเลยผมอ่ะมันทำไมไม่ฮะมันก็แค่ง่ายๆเอกายะรัตติยาจากราตรีหนึ่งเอกายะรัตติยาแห่งราตรีหนึ่งไม่พูดอย่างนี้ไปเอกายะ
อ่า
รัต ติ
โอ้ย
ยา โอ้กว่าจะได้
เอกายะรัตติยา
เยอะจังอ่ะ
แต่แต่ละแต่ละตีหนึ่งเอกายะรัตติยา แห่งแห่งราตรีหนึ่ง
อืม
เอกายะรัตติยา ของและของ ของราตรีหนึ่ง ของ ฮะ
แห่งราตรีหนึ่ง
อ๋อในราตรีหนึ่งครับ
ในราตรีหนึ่ง
เออไอ้เหี้ย
มันเหมือนจะง่ายแต่ทำไมทำให้มันยากมาดูมาดูมาดูคนเก่งของเราบ้างท่าน
รัตนธรรม
รัตนธรรม
ไป
เอาเอาตัวไหนดี
รัชชุสิไหม
เอารัชชุแล้วกัน รัชชุเชือก
ยื
ม้วนเดียวจบเลยม้วนเดียวจบเลย เอกุรัชชุหรือเอการัชชาว่ามา
เอการาชราชู
นะเอการัชชุ
การาชูอ่านว่าเชือก
เส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่งครับ
อืม
เอกงรัชชุ
เอเอกัง ราชุงอ่านว่าซึ่ง เชือกเส้นหนึ่ง เอเอกยะราชุยา เอ่อ เอ่อด้วย
ด้วย ไม่เอาด้วยด้วย
ด้วย เชือกเส้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอกายะราชุยา แก่เชือกเส้นหนึ่ง
อืม
เอกายะราชุยา จากเชือกเส้นหนึ่งเอกายะราชุยา แห่งเชือกเส้นหนึ่งเอกายะราชุยา ในเชือกเส้นหนึ่ง
โอเคได้เอาที่ชนาทิพย์บ้างเอาสักตัวหนึ่งก็เอา นาลีแล้วกัน หรือที่มันจะประกอบกับเอกาได้ไหมเอกสัพ
เอกานารีอันว่าอันว่า
นาง
นาง คนหนึ่ง
อืม
เอกังนาริงอันซึ่ง นางคนหนึ่ง
อืม
เอกายะนารี นา นารี
นา อะไร
นาริยา
นาริยา
ด้วยนางคนหนึ่ง
อืม
เอกายะนาริยา เดิมหมดเลยพี่ เดี๋ยว แก่นาง
แต่เศรษฐี
แก่นางคนหนึ่ง
อืม
เอกายะนาริยา
มันจะมี
แต่นางคนหนึ่ง
อืม
เอกายะนาริยาแห่งนางคนหนึ่ง
อืม
เอกายะนาริยาในนางคนหนึ่ง
โอเคครับ ก็แปลว่าเข้าใจแล้ววิธีการนำไปใช้งาน มาดูที่เป็นนบุงสกลิงบ้างก็มีอยู่สามตัว จากนั้นก็เอกังกุลังอวัตกูลหนึ่งเอกังกุลังซึ่งตระกูลหนึ่งเอกินะกุเลนะ
เอกนะ นะ
ด้วยตระกูลหนึ่งเอกัสสะกุลสะ
เอ เอกระ
แก่ตระกูลหนึ่งเอกัสมาเอาตัวนี้แล้วกันกุลสมา
แต่เออ
จากตระกูลหนึ่งเอกัสสะกุลสะแห่งตระกูลหนึ่งหรือของตระกูลหนึ่งเอกัสมิงกุลสมิงในตระกูลหนึ่ง นะมันง่ายมาก ถ้าเป็นอัคคิ ในตาก็เป็นเอกังอัคคิอันว่าในตา ดวงหนึ่ง หรือหนึ่งดวงเอาหนึ่งเฉยๆว่าเอาว่าในตา หนึ่ง
ดวงหนึ่งหนึ่ง
เอกัง
เอกา
อัคขิงซึ่ง
หนึ่ง
ในตา
ได้
ดวงหนึ่งเอเกนะ
ด้วย
อะ
นา
คีนา ด้วยหรือด้วย
ด้วย
ด้วย
ด้วยอยู่หนึ่ง
ในตาดวงหนึ่งเอกสะอักขิสะหรืออักขิโนก็ได้แก่ในตาดวงหนึ่งเอกสมาอักขิสมา
จาก
จากดวงตาดวงหนึ่งแล้วก็เอกสะอักขิสะ
แห่ง
แห่งดวงตาดวงหนึ่งเอกสมิงอักขิสมิง ในดวงตาดวงหนึ่งแล้ววัตถุบ้างอ้าว
ใน
เอกัง
วัตถุ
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 อ่านว่า
อันว่าวัตถุชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่ง
เอกังวัตถุ
เอก วัตถุ
อืม
อันว่าวัตถุเออซึ่งวัตถุชิ้นหนึ่ง
ว่าวัตถุ
อืม
เอเกนะวัตถุนา
นาวัตถุนา ด้วย
ด้วยวัตถุชิ้นหนึ่ง
ที่หนึ่ง
อืม จะเอาวัตถุหรือพัสดุก็ได้เอาตกลงกันให้ได้ก่อน
เอกสะวัตถุสะ
แก่
แก่ วัตถุชิ้นหนึ่ง
อืม
เอกสมา
เอกสมาวัต
วัตถุหา จากวัตถุชิ้นหนึ่ง
จาก
อืม
เอกสะวัตถุสะ
แห่ง
แห่งวัตถุชิ้นหนึ่ง
อืม
เอกสมิงวัตถุสมิง
ใน
ในวัตถุชิ้นหนึ่ง
โอเคฉะนั้นเรื่องเอกศัพท์ก็ไม่มีอะไรน่า
เป็นห่วง
เป็นห่วง ขอให้แจกให้ได้
ก็หนักห่วงพอแล้ว
แล้วก็ ดูว่ามันไปขยายนามนามลิงอะไรเอกศัพท์ก็ประกอบให้เป็น
ถ้าถามดู
อ่าลิงของนามนามตัวนั้นปุงลิงอิติลิงเนี่ยและปุงสกลิง ฝ่ายเอกวจนะเท่านั้น มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
จบแล้ว